เฮ้ไงพวก ฉันจีเซลเอง กดไลค์กดติดตามแล้วไปร็อกกันดีกว่า ฉันกับน้องสาวฉันออโรราโตมาโดยมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ป่วยและอาการโคม่าตั้งแต่ฉันอายุ สิบสอง และออโรราแปดขวบ ชีวิตของพวกเราพลิกผันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนที่เรารู้ว่าเราต้องไปอยู่กับป้าโมนา พี่สาวไม่ค่อยเอาไหนของแม่ที่แม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แม้ไม่เคยเจอกันมาก่อนทว่าเธอก็คือญาติเรา เอาเธออย่างน้อยก็ดีกว่าต้องไปอยู่บ้านอุปถัมภ์แล้วนะ ก่อนที่เธอจะมาเลี้ยงดูเรานั้น เธอเคยเดินทางรอบโลกด้วยตัวคนเดียวมาก่อนแล้ว แค่เรื่องพริบตาเดียว ถึงกับทำให้นักปีนเขารุ่นเยาว์ที่เคยพิชิตยอดเอเวอเรสต์ต้องเปลี่ยนมารับบทคุณแม่จำเป็นให้กับลูกนอกไส้ถึงสองคน เธอไม่รู้วิธีเลี้ยงเด็กมาก่อนด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ว่าเด็กชอบเดินไปโน่นมานี่ในตอนที่ละสายตา ใช่ ป้าเคยทำออโรราหาย และเธอก็หาทั่วห้างหลายชั่วโมง ทำให้ทั้งคู่ต่างพากันฝังใจ ทว่าบางทีนั่นอาจจะทำให้ป้ากลายเป็นแม่ที่เด็กๆต่างใฝ่ฝัน เราไม่ต้องกินบรอกโคลีได้กินขนมหวานก่อนมื้อเย็น แถมจะนอนดึกแค่ไหนก็ได้ทั้งนั้น ดู เอ็ม เอส เอ คืนก่อนไปเรียนช่ำๆ ออโรราเธอโดนคุณป้าให้ทายมากจนได้ใจ แม้ว่าโดยรวมเธอจะเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย แต่ในฐานะน้องเล็ก เธอยังต้องการการดูแลจากป้า ซึ่งป้ามักจะผลักความรับผิดชอบนั้นมาให้ฉัน
จีเซลต้องทำยังไงดีช่วยป้าหน่อยป้าไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนเลยจนกระทั่งพวกเธอเข้ามา
ไม่ละค่ะ น้องเลี้ยงงูเหลือมไม่ได้หรอก ป้าก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าป้าห้ามเดี๋ยวน้องจะไม่พอใจช่วยห้ามเธอหน่อยได้ไหม
สถานการณ์บังคับทำให้ฉันต้องรับบทตัวร้ายอยู่เสมอ ทำให้ทั้งคู่ยิ่งสนิทกัน ป้ายังคงไม่เด็ดขาดและตามใจน้องฉันจนเคยตัว ส่วนออโรราก็ยิ่งรักคุณป้าของเธอมากกว่าพี่ที่คอยปกป้องอย่างฉัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ออโรราดันกลายเป็นเด็กเรียนดี ทำให้ป้าของฉันภูมิใจภูมิใจ
เอาอย่างอโลราบ้างสิถ้ามัวแต่ได้เกรดแบบนี้เดี๋ยวจะเข้ามหาลัยไม่ได้นะจีเซล
ใครบอกว่าหนูอยากเข้าล่ะ หนูอยากเป็นมือกีตาร์ในวงเมทัลต่างหาก
ถ้างั้นหนูก็ต้องเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามใจแม่หนูก็คงอยากให้เป็นแบบนั้นอีกอย่างนี่มันก็แค่ช่วงเหอะ
ไม่ใช่ช่วงเธอสักหน่อย แล้วนี่ก็เป็นตัวตนของหนู แล้วก็อย่าเอาแม่มาอ้าง แม่เป็นคนชิลๆแถม support หนูมาตลอด หนูมั่นใจว่าแม่ต้องเห็นด้วยเรื่องดนตรี
หนูไม่รู้เท่าป้าหรอกป้าโตมากับแม่หนู
คิดงั้นเหรอ เท่าที่หนูรู้มา แม่ไม่เคยชอบป้า เพราะว่าป้าเอาแต่ใจเสมอ แล้วก็นะ ป้าเคยเรียนต่อด้วยเหรอ ไงอยู่ดีๆ ก็อยากทำตัวมีความรับผิดชอบขึ้นมาซะล่ะ
จะยอกย้อนป้าแบบนี้นะป้ามีหน้าที่ดูแลหนูเพราะงั้นหนูต้องเชื่อฟังป้า
หนูไม่ฟังใครทั้งนั้น ขอโทษที่เป็นภาระ แต่หนูโตพอที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร หนูไม่จำเป็นต้องให้ป้ามาคอยดูแลหรอก การดวลอีโก้ของเราเริ่มขึ้นหลังจากนั้น และดำเนินมาอย่างยาวนาน ถ้าป้าไม่เข้าใจว่าดนตรีสำคัญกับฉันมากแค่ไหน ฉันก็ไม่เสียเวลาโน้มน้าว ฉันแปลกแยกที่โรงเรียนเพราะแต่งชุดโกธิก และหลงไหลเพลงเมทัล แต่ฉันก็ตั้งวงกับเพื่อนที่เจอในสวนสาธารณะ ฉันรู้สึกมีที่ยืนเมื่อได้เล่นดนตรีด้วยกันกับพวกเขา ฉันมองว่าการไปโรงเรียนเสียเวลา ทุกเช้าหลังจากที่ป้าขับรถมาส่ง ฉันจะรอเธอกลับไป แล้วก็แอบหนีไปซ้อมดนตรีที่โกดังร้างกับเพื่อนๆ ทุกอย่างดีมาก พวกเราตั้งใจจะสร้างอัลบั้มแรกด้วยกัน เราตัดสินใจว่าจะขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีเมทัลชื่อดังของท้องถิ่นสุดสัปดาห์นี้ และแน่นอน ป้าโมนาเธอไม่ปลื้มอย่างแรง
เทศกาลวงเมทัลเนี่ยนะ นั่นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กเลยนะ อยากให้ป้านอนโคม่าแบบแม่ของหนูหรือยังไง
ป้าคะใจเย็น ทำไมต้องทำตัวว่าขนาดนั้นด้วย
นั่นก็เพราะป้าเป็นห่วงพี่และเพื่อนๆของพี่ไง เพื่อนพี่มีแต่พวกเกเรตัวตึงอะ
หุบปากอย่าแรคคูนไม่ต้องมาแสเรื่องของฉัน อยากอ้อนป้าก็อ้อนไป แม้จะพยายามเต็มที่แล้วทว่าป้าโมนาก็รั้งไว้ไม่สำเร็จ เราซ้อมกันมาอย่างหนัก และฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไป ทุกคนในงานนี้ครึกครื้นมาก ฉันชอบที่ได้เห็น energy ผู้ชม ไหนจะวงอื่นที่ขึ้นแสดงอีกทว่าก่อนที่เราขึ้นแสดง พวกตำรวจก็บุกมาแหวกฝูงชนออก เพราะดูเหมือนว่างานนี้จะถูกจัดขึ้นโดยพลการ ฉันกับเพื่อนในวงต่างพากันเผ่นป่าราบ ก่อนจะไปอยู่ตรงที่หน้าอนุสรณ์ศาลาว่าการเมือง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเหล่าสาวกเพลงเมทัล พวกเราจึงตัดสินใจพ่นสเปรย์และเขียนข้อความไปทั่วกำแพงเก่าๆนั้น อนาธิปไตยฉ่ำไม่ทันรู้ตัว พวกตำรวจก็ตามมาและพาเราไปขังในสอนอฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึก เมื่อตอนที่เห็นว่าป้าโมนามาประกันตัวว่ายังไงดี แต่ที่แน่ๆคือ เธอคงขุดเรื่องนี้มาว่าฉันทั้งชีวิตแหง
เห็นไหม บอกแล้วว่าเพื่อนๆพี่ไม่ดี พี่ไม่เข้าเรียนเลยก็เพราะพวกเขา โอ้ยแม่สาวน้อย ฉันไม่ไหวกับพฤติกรรมของเธอแล้ว กลับเข้าร่องเข้ารอยสักทีหนึ่งห้ามอยู่กับเมทัลอีก และเลิกไปคลุกคลีกับพวกกุยนั่นด้วย
ห้ามเหรอ ป้าไม่มีสิทธินะ
เดี๋ยวได้รู้แน่จ้ะ
ป้าดูจริงจังมาก ป้าเริ่มแวะไปที่โรงเรียนเพื่อแอบตามมาดูฉัน และพูดคุยกับพวกคุณครู ในทุกครั้งที่โดดคาบเรียน ฉันจะปลอมลายเซ็นป้าเพื่อขออนุญาต โถ่เอ้ย ความมาแตกเอาตอนนี้ ที่แย่กว่าก็คือในวันที่ป้าแวะมาโรงเรียน ก็ดันมาเห็นฉันถูกรังแกเข้า
นี่ยายเพี้ยน ได้ยินว่างานเทศกาลเละไม่เป็นท่า แถมสุดท้ายโดนจับเหรอ แง่ล่ะสมควรแล้ว ดนตรีหรือชุดเธอ จะอันไหนก็แย่ทั้งนั้นน่ะ
ใช่เลยหายนะแห่งวงการแฟชั่นชัดๆใหญ่เพี้ยน ฉันเจอแบบนี้เป็นปกติ แต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้นต่อหน้าป้าฉันก็รู้สึกเหมือนศักดิ์ศรีป่นปี้ รู้เลยว่าป้าคงอยากบ่นฉันด้วยคำพูดจี้ใจดำแบบสุดๆไปเลย
อย่าไปฟังคนพวกนี้ คนประเภทนี้เหยียบย่ำคนอื่นแค่เพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองอยู่สูงกว่า เอกลักษณ์ของหนูคือสิ่งที่พิเศษ หนูซื่อตรงกับตัวเองและไม่อายที่จะแสดงออก อย่าไขว้เขวเพราะคำพูดพวกนั้น
ฉันแปลกใจมาก แต่แกล้งทำเป็นไม่แยแส หนูไม่ใส่ใจคำพูดใครทั้งนั้นนั่นแหละ ฉันดีใจมากที่ป้าไม่บังคับให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าสั่งสอนว่าโตแล้วทำไมไม่รู้จักตอบโต้บ้าง แบบนั้นฉันคงรู้สึกแย่ ตั้งแต่วันนั้นความสัมพันธ์เราก็เปลี่ยนไป ฉันเริ่มมองป้าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่มุ่งมั่นในสิ่งที่ทำและไม่อายที่จะเป็นตัวเอง ทำไมแม่ถึงไม่ชอบป้าขนาดนั้นนะ เธอก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นี่ ในวันหนึ่งที่ป้าออกไปเรียนโยคะ ฉันจึงไปค้นอัลบั้มรูปของป้าเพื่อดูว่าทั้งคู่เลิกคุยกันตอนไหน ระหว่างที่ขุดคุ้ยเรื่อยๆ ฉันก็เจอไดอารี่ของป้า รู้ว่ามันไม่ควรแต่ก็ขอดูหน่อยเถอะนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังทำความรู้จักคนที่คล้ายกับฉันอย่างสุดซึ้ง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และแล้วก็มาถึงหน้าที่หัวของฉันเริ่มกระจ่างชัดเจน คุณตาฉันเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เขาป่วยนานหลายปีในช่วงที่ป้ากับแม่เป็นวัยรุ่น ตอนนั้นการเงินพวกเขาไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่แทนที่จะอยู่เพื่อช่วยแม่ ป้ากลับขโมยเครื่องประดับของยายแล้วเงินของตาไป ก่อนที่สุดท้ายจะหนีออกจากบ้านไปเที่ยวรอบโลกตอนอายุ สิบแปด ป้าโมนาเขียนความในใจลงในสมุดไดอารี่ ไม่ใช่แค่แม่อคติใส่ป้าแล้ว เธอเป็นพี่สาวไร้ความรับผิดชอบที่เห็นแก่ตัวและทิ้งแม่ให้ดิ้นรน แม่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก เพราะว่าต้องมาแบกรับความรับผิดชอบที่เกินตัวตั้งแต่อายุ สิบห้า ป้าขโมยชีวิตวัยรุ่นของแม่ไป ฉันโกรธแล้วเสียสมาธิมากซะจนวันต่อๆมาไม่สามารถซ้อมเล่นได้เต็มที่ ซึ่งไม่ดีเลย เพราะเราจะเปิดตัวอัลบั้มแรกแล้ว ไหนจะทัวร์คอนเสิร์ตอีก ฉันต้องขออนุญาตป้าหยุดเรียนสองสัปดาห์เพื่อเดินทางไปทั่วประเทศ ไม่ชอบไอเดียนี้แต่แรกแล้ว การเจรจาไปได้ไม่สวย
อยากรู้จริงๆว่าหนูไปเอาความมั่นใจมาจากไหนจีเซล หนูจะเป็นตัวของตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเรียนจบแล้วเท่านั้น นึกว่ารู้เรื่องแล้วนะ อีกอย่างคือป้าไม่โอเคกับเพื่อนร่วมวงไร้จิตสำนึกของหนู ป้าให้หนูไปกับพวกนั้นไม่ได้
นี่คือโอกาสเดียวในชีวิตหนูนะ เป็นก้าวที่สำคัญสำหรับอนาคต รู้อะไรไหม หนูไม่อยากฟังป้าเท่าไหร่หรอก เมื่อรู้ว่าป้าเห็นแก่ตัวและไร้ความรับผิดชอบแค่ไหน
ว่าไงนะ
ได้ยินชัดแล้วนี่ ป้าไร้ความรับผิดชอบแล้วพังชีวิตแม่ของหนู แม่ต้องเป็นผู้ใหญ่ก่อนวัยอันควร ก็เพราะว่ามีพี่สาวที่หนีไปอยู่สบาย ไม่ต้องปฏิเสธนะ หนูอ่านคำสารภาพของป้าในไดอารี่หมดแล้ว
หนูอ่านไดอารี่ของป้าเหรอ ทำกันได้ไงอะนะของส่วนตัวป้านะ พอทีป้าไม่อยากเห็นหน้าแล้ว กักบริเวณ
ก็ดี แผน บี เริ่มได้ คืนนั้นฉันเขียนจดหมายและหนีออกทางหน้าต่าง ถึงป้าโมนาผู้ไม่เป็นที่รัก อย่ามาเคาะประตูในวันที่หนูดังและประสบความสำเร็จละจำไว้ว่าป้าเคยใจร้ายกับหนูและแม่แค่ไหน ลาก่อนแม่มดร้าย ขี้ฮอกจีเซล ไม่มีอะไรมาเทียบความตื่นเต้น ที่ฉันรู้สึกตอนหนีออกจากบ้านคืนนั้นได้ ฉันรีบวิ่งไปยังถนนเร็วที่สุด พวกเพื่อนๆมารอฉันอยู่ในรถตู้ ชีวิตใหม่ของฉันในฐานะนักดนตรีหัวขบถเริ่มขึ้นแล้วเช้าวันต่อมา ป้าโทรหาฉันถึง ยี่สิบ สาย พร้อมข้อความเสียงอีก เจ็ดสิบ ข้อความ อโลราส่งข้อความมารัวๆด้วยเหมือนกัน เธอบอกว่าป้าโมนาโมโห และเร่งให้ฉันกลับบ้าน ฉันตัดสินใจปิดมือถือตัวเอง และสนุกไปกับการเดินทางที่เลือก คืนแล้วคืนเล่า เราขึ้นแสดงที่เมืองต่างๆในหลายรัฐ ผู้คนในทุกๆที่ต่างชอบพวกเรา ฉันชอบเสียงเชียร์จากผู้คนใหม่ๆ เราได้พบปะผู้คนในวงการเพลงและได้ค่าตอบแทน สามสัปดาห์บนรถกับเพื่อนร่วมวงผ่านไปฉันเริ่มรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องทนอยู่กับพวกเขาบนรถตู้ พวกนั้นไม่เก็บข้าวของและมักทะเลาะกันด้วยเรื่องหยุมหยิม พวกเขาเริ่มขี้เกียจและจริงจังกับทัวร์นี้น้อยลง บางครั้งเราถึงขั้นเทคอนเสิร์ตเพียงเพราะไม่มีอารมณ์เล่น ฉันคิดถึงการอาบน้ำอุ่นและกับข้าวแสนอร่อยที่บ้าน ฉันใจหายที่น้องและป้าไม่อยู่ ฉันไม่อยากได้ยินคำว่าบอกแล้วใช่ไหมจากป้า และยอมรับว่าป้าพูดถูกเรื่องเพื่อนของฉัน เอาเถอะถึงยังไงก็โดนที่บ้านค่าทอดไว้แล้วด้วย คืนหนึ่งหลังคอนเสิร์ตจบ ฝนตกหนักมากทำให้เราตัดสินใจเข้าพักที่โรงแรมและรอให้ฝนหยุดตก แต่เพราะไม่ค่อยมีเงินมากนัก เราทั้งห้าเลยต้องนอนในห้องพักโทรมๆและเพราะฉันเด็กที่สุดจึงได้นอนบนพื้น และเช้าวันต่อมาพวกเราก็พบว่าทัวร์ในฝันของเรากลายเป็นฝันร้ายเข้าให้ซะแล้ว ที่ลอยอยู่นั่นรถตู้เราใช่ไหม ฝนตกหนักมากทำให้ทั้งเมืองน้ำท่วมฉับพลัน เราออกไปไหนไม่ได้แน่ ถ้าหากว่าไม่มีเรือหรือว่าต่อแพไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตก็ใช้การไม่ได้ เท่ากับว่าเราติดอยู่ในนี้โดยขาดการติดต่อจากโลกภายนอก สองคืนต่อมา พวกเราได้แต่รอความช่วยเหลืออย่างไร้จุดหมาย ทุกคนหวาดกลัวและหิวโหยทว่านั่นยังไม่แย่เท่ากับการที่เพื่อนร่วมวงฉันพูดจาสิ้นคิดและเสนอให้เราว่ายน้ำไป นี่โง่หรือไงเนี่ย ฉันใช้เวลาทั้งหมดนั้นนั่งเสียใจที่หนีออกมา ฉันเพิ่งคิดได้ว่าตัวเองทิ้งอโลราไว้กับป้าที่เห็นแก่ตัวเพื่อไล่ตามฝัน ไม่ต่างจากที่ป้าโมนาทำกับแม่ ฉันสงสัยว่าตัวเองจะมีโอกาสได้เจอน้องสาวอีกไหมระหว่างที่หายใจอยู่ เช้าวันต่อมาพวกเราสะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ก่อนจะขึ้นไปบนดาดฟ้า และเห็นว่ามีทีมกู้ภัยมาช่วยเราแล้ว ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงแหลมชวนแสบแก้วหูที่คุ้นเคยดังมาจากโทรโข่ง
เธออยู่นั่นไง หลานสาวของฉัน
ไม่อยากเชื่อเลยป้ามาที่นี่เพื่อช่วยฉัน ในตอนนั้นฉันลืมเรื่องทุกอย่างจนหมด พอพวกเขาลงมาปุ๊บ ฉันก็เข้าไปกอดป้าไว้ทันที หาหนูเจอได้ยังไงอะ
ต่อให้ถึงดาวอังคารป้าก็จะตามหาหนู โธ่ตัวเล็กของป้า ดีแล้วที่หนูปลอดภัยดีแบบนี้ ที่ตามมาได้ก็เพราะตำแหน่งมือถือ ป้ารู้จักคนที่ทำงานในทีมกู้ภัยอยู่บ้าง ก็เลยใช้เส้นสายนิดหน่อย
หนูขอโทษนะที่หนูทำไปแบบนั้น ป้าพูดถูกเรื่องเพื่อนของหนู หนูเสียใจกับทุกคำที่เขียนในจดหมาย
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ คืนนั้นป้าขึ้นไปหาหนูเพราะอยากจะเล่าเรื่องทั้งหมด ทว่าหนูก็หนีไปซะก่อน ป้าว่าหนูคงได้อ่านไม่ถึงหน้าที่ป้าเขียนว่าป้าเสียใจกับการกระทำที่เห็นแก่ตัวของตัวเองแค่ไหน ป้าใช้เวลาติดต่อแม่หนูหลายปี และพยายามชดใช้ให้ ทว่าเธอก็ไม่ยอมยกโทษ ป้าสัญญาว่าจะดูแลพวกหนูอย่างดีที่สุดแม้ว่าจะไม่ได้รับการให้อภัยก็ตาม
หนูว่าแม่ต้องให้อภัยแน่ ถ้าเห็นว่าตอนนี้ป้าเป็นคนยังไง อโลรารอเราอยู่ที่บ้าน เธอดีใจมากที่เห็นว่าฉันกลับมาอย่างปลอดภัย เธออ้าแขนต้อนรับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ฉันเคยทอดทิ้งเธอไป
ห้ามทำแบบนี้อีกนะ อย่าทิ้งหนูไปไหน
ไม่แล้วสัญญาเลย